สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอขอคุยแบบไม่ตัดต่อ เพราะว่ามีอุปกรณ์มีรูปภาพมาประกอบเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games Mockingjay Part 1 Mockingjay นี่คือสัญลักษณ์ล็อกเก็ตอะไรนะ <laughs> อะไรเข็มกลัดที่ติดอยู่ที่คอเสื้อปกเสื้อของนางเอกนะครับ เป็นรูปนก Mockingjay คือนกแห่งสันติภาพและก็การสื่อสาร เขาใช้นก Mockingjay เนี่ยในการส่งสัญญาณถึงผู้ร่วมอุดมการณ์ด้วยกัน แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพอะไรประมาณนี้นะครับคลิป DVD เนี้ยพี่โอซื้อไว้นานแล้ว แล้วก็เป็นแบบปกสวมด้วยนี่ปกด้านในนี่ปกด้านนอกนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีรูปของ รูปที่มาจากเรื่องนี้นะครับ ใครอยากได้พี่โอขายต่อเลย 200 ถ้าสนใจนะครับ เรื่องนี้จะเปลี่ยนตัวพระเอกจากพีต้ามาเป็นเกล เกลก็คือเลียมเฮมสเวิร์ธดีใจมากเลยคือพี่โอชอบตรงที่ นางเอกสามารถมีผู้ชายสองคนได้ แล้วทั้งสองคนก็รักกันไม่เกลียดกันนะครับ ช่วยเหลือกัน คือผู้หญิงที่มีความสามารถขนาดนี้เนี่ย ผู้หญิงที่เก่งขนาดนี้ถ้ามา รักเราเราก็คงยอมนะ ถ้าเขามีใครอีกสักคนหนึ่งหรืออีกหลายคนนะครับ เพราะว่าเขาสามารถดูแลได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นไม่แตกคอกันด้วย คือ เจอ ในชีวิตจริงเนี่ยเขารักกันกับเกลหรือเลียมเฮมสเวิร์ธน้องของเทพเจ้าสายฟ้าทออยู่แล้ว แต่เมื่อในเกมจะต้องแสดง ต้องช่วยเหลือชีวิตกันและกันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรักพีต้าหรือพระเอกจอชฮัตเชสันได้อย่างบริสุทธิ์ใจได้ด้วยหัวใจจริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่การแสดงที่ทำให้คนอื่นเชื่อ เพราะว่าเขารักด้วยจิตวิญญาณจริงๆ ถึงขนาดที่ทั้งสองพระเอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกลหรือเป็นพีต้าก็รับรู้ได้แล้วก็เข้าใจได้ว่าผู้หญิงคนนี้รักผู้ชายทั้งสองคน นี่เป็นประเด็นที่สำคัญของเรื่อง Hunger Games ที่พี่โอชอบนอกเหนือจากเรื่องการเมืองนะครับ ก็ที่2คลิปที่แล้วที่ทำไปเนี่ยเราคุยกันเรื่องการเมืองเป็นหลักว่าประเทศหรือกลุ่มคนประชาชนที่ถูกกดขี่จากรัฐบาลเนี่ย บางคนไม่ใช่บางคนหรอกคนส่วนใหญ่ก็จะยอมก้มหัวเขาให้ทำอะไรก็ทำเขาให้ไปตายก็ไปตาย แล้วในที่สุดก็เมื่อมีคนที่ปลุกระดมลุกขึ้นด้วยการชู3นิ้วขึ้นมา ก็ ทำให้เกิดกระแส แนวร่วมที่ร่วมกันต่อต้าน แล้วเมื่อเหตุการณ์ในท้ายของภาคที่2 อันนี้ภาคนี้จะเริ่มแตกต่างจาก2ภาคแรกแล้วนะ เพราะว่า2ภาคแรกกล่าวถึงเกมล่าชีวิตที่อยู่ในเกมที่อยู่ใน Hunger Game นะครับ ครั้งที่ 74 กับครั้งที่ 75 อันนี้เป็นเรื่องราวที่ต่อจากคืน ตอนจบของครั้งที่ 75 เลย ก็คือนางเอกหลุดพ้นโดนฝ่ายกบฏของเขตที่ 13 ช่วยไว้ แล้วก็ช่วยไว้อีกหลายคนในขณะที่พีต้ากับอีก 2 คนนั้นอยู่กับแคปิตอลหรืออยู่กับเมืองหลวง กลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่าฮังเกอร์เกมครั้งที่ 75 นี้ใครเป็นแชมป์กันแน่ หรือว่าการแข่งขันไม่จบเพราะว่าภาพตัดออกไปเพราะนางเอกไปทำลายโดมข้างบนนะครับก็อาจจะไม่จบพอไม่แล้วก็หลังจากนั้นแล้วมันก็เกิดการกบฏลุกฮือกันใน 12 เขต แล้วแคปิตอลก็มัวซ่อมแซมอุปกรณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้การแข่งขันค้างคาไว้แต่เพียงเท่านั้น แล้วคนรอดชีวิตจากครั้งนั้นก็เลยเยอะกว่าทุกครั้ง เพราะทุกครั้งจะมีคนรอดแค่คนเดียว แล้วก็ครั้งที่ 74 รอดแค่ 2 คนนะครับ เรื่องราวความเข้มข้นของการเป็นการเมืองการแข่งแย่งชิงดีชิงอำนาจ หรือการควบคุมคนให้อยู่ในโอวาท และการต่อสู้ดิ้นรนอะไรเนี่ยมันก็ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมดูแล้วก็รู้สึกสะท้อนความเป็นจริงในสังคมมาก ไม่ว่าจะที่ประเทศไหนๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เราก็เห็นความขัดแย้งทั่วไปหมด ประเทศไทยเราตอนนี้อาจจะเบาหน่อย แต่ว่าในโลกนี้ก็ยังมีอย่างเช่นอิสราเอลกับฮามาสนั่นก็ทะเลาะกันเรื่องการเมืองการปกครองการแบ่งแยกการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เราเห็นเหตุการณ์เหล่านี้ ในชีวิตประจำวันมากแล้วนะครับ แต่ ถ้ามันอยู่แต่ในภาพยนตร์และให้ความบันเทิงกับเราอย่างนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดี ที่เราเอาดูหนังดูละครย้อนดูตัวนะครับ เราอาจจะเอามาปรับใช้ได้กับ ชีวิตประจำวันและสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันทั้งในประเทศและในโลกว่าเราควรจะทำตัวอย่างไร เราจะลุกฮือขึ้นสู้กับเผด็จการทรราชไหมถ้าเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้น หรือว่าเราจะปล่อยให้ ตกเป็นทาสตกเป็นเบี้ยล่าง เขาไปตามบุญตามกรรมอย่างที่หลายๆหลายๆประเทศหรือหลายๆกลุ่มคนเป็นและเคยมีมา เรื่องของการเมืองแบบนี้ครับมันมีมาทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่สิ้นสุดนะครับเราก็ติดตามดูกันต่อไป เรื่องนี้ค้างคาไว้หลังจากที่ทุกคนถูกช่วยเหลือ ในเขต 13 แล้วอยู่ดีๆพีต้าก็มาปรากฏตัวในแคปิตอลทางเขต 13 ก็เลยส่งคนไปช่วยพีต้าแล้วชาวกบฏทั้งหลายเนี่ยก็เข้าใจว่าพีต้าแปรพักตร์เพราะเนื่องจากว่า คำสื่อสารที่พีต้าออกมาพูดเขา อวยไปทางแคปิตอลแต่ ทางนางเอกก็ยังคงเชื่อว่าพีต้าถูกบังคับและในที่สุดมันก็อาจจะเป็นความจริงเมื่อ พีต้าได้เห็นนางเอกในสัญญาณแพร่ภาพที่ส่งไปถึงแคปิตอลแล้วพีต้าก็หลุดปากช่วยอันนี้พี่โอก็ spoil ได้นะเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นหนังนานแล้วตั้งแต่ปี 2014 นะครับ เมื่อพีต้าหลุดปากช่วยทุกคนในเขต 13 ก็รู้ว่ามีข้าศึกจากแคปิตอลมาโจมตีนั่นก็คือ คำเตือนที่ว่า เขต แคปิตอลส่งคนมาโจมตีกวาดล้างเขต 13 ทำให้ทั้งคนมองพีต้าเหมือนอย่างที่นางเอกมองแล้วว่าเป็นการถูกบังคับแล้วพีต้าก็อยู่ข้างประชาชน ช่วยเหลือประชาชนจริงๆก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยพีต้านะครับเหตุการณ์ก็ค้างไว้ตรงนี้ค้างไว้ตรงที่เมื่อช่วยพีต้ามาได้แล้วเกิดเหตุการณ์ที่พีต้าเปลี่ยนบุคลิกไปเป็นคนอื่นมาทำร้ายร่างกายนางเอกของเราและเรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านั้นมันสนุกมาก สนุก แต่ก็ไม่ได้ มันไม่ได้เข้มข้นหรือกระชับเท่าภาค2นะครับอันนี้มันออกจะ ค่อนข้างการเมืองมากไปหน่อยแล้วเรื่องมันก็ไม่ค่อยเดินมันเหมือนว่าเรื่องมันอยู่แค่ไม่กี่วันหลังจากที่เธอได้รับการช่วยเหลือด้วยเขต 13 แล้วก็จนถึงช่วยเหลือพีต้าอีกคนหนึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ที่สั้นมากนะครับไม่เหมือนกับช่วงของภาค 1 กับภาค 2 ที่เหตุการณ์มันเป็นเรื่องของแต่ละปีแต่ละปี ความสนุกของเรื่องนี้ในเว็บมะเขือ ก็ให้สูงถึง 70-80% เป็น รองแค่ภาค 2 นะครับเช่นเดียวกับ ใน IMDb เรื่องนี้ก็ได้อยู่ที่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์และไม่ใช่ครับ60 กว่าคะแนนเต็มร้อยแล้วก็ 6 กว่าเต็ม 10 จากทั้งนักวิจารณ์และประชาชนก็คือเฉลี่ยได้พอๆกัน แต่ก็เป็นตัวเลขที่น้อยกว่าภาค 2 เช่นเดียวกันส่วนรายได้ภาค 2 ทำรายได้ไปถึง 800 กว่าล้านเรื่องนี้อยู่ที่ 700 ล้านซึ่งก็น้อยลงกว่าเดิมน้อยลงกว่าภาค 2 ไม่เท่าไหร่นะครับก็ยังถือว่าประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จติดต่อกันอีกภาคหนึ่งของผู้กำกับฟรานซิส ลอเรนซ์นะครับไม่ได้เป็นอะไรกับเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ ต่อจากเรื่องนี้เขาก็เป็นคนกำกับ ภาค 7.2 ซึ่งพี่โอก็จะดูและก็จะทำคลิปในสัปดาห์หน้าส่วนในสัปดาห์ต่อไปก็จะมีเรื่อง Mockingjay ภาคใหม่ภาคที่ 5 ซึ่งถือเป็นปฐมบทนำแสดงโดยราเชล เซกเลอร์นะครับซึ่งมีปัญหากับเรื่อง Snow White มีปัญหากับเรื่องบุคลิกการวางตัวอะไรของเธอนี่แหละก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ภาค 5 ไปรอดหรือเปล่าเพราะว่าพี่โอดูในตัวอย่างพี่โอก็ยังไม่คุ้นชินแล้วก็ยังดูไม่ค่อยน่ายอมรับพระเอกนางเอกคนนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเรื่องจะย้อนหลังไปไกลขนาดไหนแต่ว่าการได้เอากลับมาฉายใหม่โดยสหมงคลฟิล์มและเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนี่ยพี่โอก็ดีใจที่ได้กลับมาดูในโรงภาพยนตร์อีกครั้งนี่ DVD พี่โอก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าพี่โอไม่ค่อยชอบดูจอเล็กนะครับได้กลับมาดูในโรงภาพยนตร์อีกครั้งทำให้เราระลึกถึงความทรงจำแล้วก็ฉายแบบรวดเดียวคือ4ภาคภายใน5ภาคภายใน5สัปดาห์ก็ ทำให้ความบันเทิงและเรื่องราวอรรถรสของเราเนี่ยมันต่อเนื่องถือว่า สหมงคลฟิล์มและเมเจอร์ทำดีมากนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีบหาชมในโรงภาพยนตร์ได้เลย พี่โอจะให้คะแนนของภาคนี้ที่ 9 เต็ม 10 ก็แล้วกัน คือหย่อนกว่าภาคที่แล้ว ระดับเดียวนะครับ ก็มันมีไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรอก มันก็ดีสมบูรณ์แบบนั่นแหละ แต่ว่ามันเหมือนกับมันเหนื่อย แล้วมันเรื่องราวมันน้อยไป ความจริงแล้วพี่โอว่า 7.1 กับ 7.2 เนี่ย มันสามารถกระชับ แบบทำเป็น 3 ชั่วโมงครึ่งภาคเดียวกันเลยไปก็ได้ แต่ว่านี่เขาแบ่งครึ่ง แล้วก็แต่ละครึ่งก็เอามายืดเรื่อง มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามัน drop ลง มันไม่กระชับฉับไว แล้วก็เข้มข้นแบบภาค 2 เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันสนุกไหม ก็ต้องตอบว่ามันสนุก มันดี ควรค่าแก่การดูเป็นอย่างยิ่ง ภาค 5 ที่พี่โอยังพอที่จะเชื่อใจอยู่ก็เนื่องจากว่าเป็นผู้กำกับฟรานซิส ลอเรนซ์คนเดียวกันนี่แหละ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ คลิปนี้พี่โออาจจะ เสียสมาธินิดนึงตอนที่คนเขาออกจากโรงสัปเหร่อกับธี่หยดนะครับ เมื่อกี้พี่โอก็มองซ้ายมองขวาว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับเราใครจะมาคิดว่าเรา spoil หนัง แล้วก็มาตีหัวแบบเดียเดวิดหรือเปล่านะครับ ก็พบกันในคลิปอื่นๆดีกว่าครับ สวัสดีครับ ถ้าผิดพลาดขาดตกบกพร่องอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ